One, two, three, four. I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you.
สวัสดีครับ ผม failbreaker นะครับวันนี้ในรายการ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่ 2 ครับผม ก็นะครับ <laughs> ก็อย่างที่เคยพูดในคลิป EP ที่แล้วคือ <laughs> จะต้องใส่ This is ธรรมศาสตร์เฉพาะกิจไปด้วยครับ เพราะว่า <laughs> อะไรล่ะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นในรูปเลยครับ คือลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซนะครับ ก็นะครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ช่วงเล็กแรกก็เล่นลีดสยับเลยครับ คือถึงเอาไปเลยครับ4-1ครับ แต่เพียงแค่ นัดนั้นคือเป็นที่บ้านของพาเลซครับคือเซลฮัสปาร์ครับ พอกลับมาที่ ELLAND ROAD ก็เรียกได้เลยว่าล้างแค้นได้อย่างสม น้ำสมเนื้อกันเลยทีเดียวครับ ด้วยการจัดไป2-0ครับโอ้โห โดยลีดยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำค่อนข้างเร็วมากจากแฮร์ริสันนาทีที่ 3 เลยครับโอ้โห จัดว่ายิงกันเร็วมากครับ แล้วพอหลังจากนั้นนี่ก็ตึงพอสมควรเพราะว่าลีดก็สงสัย <laughs> ในอนาคตนี่คงได้จ้างบริษัททำปืนล่าสัตว์ในอังกฤษมาเป็นสปอนเซอร์แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งยิงนกตกปลากันไปหมด <laughs> จนสุดท้ายกว่าจะได้ประตูอีกประตูนึงเนี่ยคือช่วงครึ่งหลังเลยครับคือ เกิดจากที่ราฟินยาพยายามยิงเข้าไปแต่ปรากฏว่าติดเซฟแต่ไอตอนติดเซฟดันเจอแพทริกแบมฟอร์ดยิงซ้ำเข้าไปไม่เหลือครับโอ้โห ในนาทีที่52นะครับ จัดได้เลยว่ากว่าจะยิงอีกประตูนึงนี่คือค่อนข้างนานนะครับและที่เหลือก็ไม่เอาเชี่ยอะไรกันเลยทีเดียวเพราะว่า <laughs> อย่างที่พูดไปแม่งยิงนกตกปลากันไปหมดครับ และส่วนทำไมผมถึงมาพูดถึง This is ธรรมศาสตร์เฉพาะกิจนะครับคือ <laughs> ก็ที่จริงอ่ะมันก็แข่งจบไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วแหละแต่เหตุผลที่ต้องลากมาจนถึงวันนี้นี่คือ <laughs> เอาคู่ Monday Night ของลีดยูไนเต็ดด้วยครับ และผลก็คือ แบงคอกยูไนเต็ดก็สามารถถล่มสมุทรปราการซิตี้ไปถึง3-0กันเลยทีเดียวครับ โดย ทั้ง3ประตูเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังครับ โดยเริ่มจากวันเดอร์หลุยครับนาทีที่49ครับ และตามมาด้วยณัฐวุฒิสุขสมครับยิงอีก10นาทีให้หลังครับ และตามมาด้วยพุทธินันท์วรรณศรีครับโอ้โหอันนี้นี่เรียกว่าเป็นจังหวะที่ <laughs> เขาเรียกว่าจังหวะตาอินกตานาครับ <laughs> จังหวะตาอยู่กันเลยทีเดียวครับ คือทุกคนมองไปหมดนะมองไปหมดว่าอาจจะเป็นปฏิวัติที่ทำเข้าประตูตัวเองหรือไม่ก็มิก้ามงเฉียดเข้าเสาไกลครับ <laughs> แต่ที่ไหนนะ <laughs> พุทธินันท์แย่ขามานิดนึงตอนหน้าปฏิวัติจนโอ้โห <laughs> ผมว่าปฏิวัตินี่ร้องเชียร์ในใจกันเลยทีเดียวครับ โดยพุทธนันท์ยิงในนาทีที่ 75 นะครับ ก็จะเรียกว่าต้องเอาให้สุดนะครับ เอาให้สุดแล้วไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องให้ฟอร์มดีอย่างนี้ไปตลอดไม่อย่างนั้นนี่ได้ออกไปอีกรอบเพราะคราวนี้ไม่รู้จะหาสมุดไหนแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ The King of ELLAND ROAD Season ที่ 2 ครับ <laughs> บวก This is ธรรมศาสตร์เฉพาะกิจด้วยครับ ก็นะหากชอบนะให้กดไลค์ครับ หากชอบมากๆให้กด Subscribe ครับหากชอบมากกว่านี้ครับให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็นะครับ <laughs> ช่วงนี้นี่ก็อย่างที่รู้กันนะเรียนออนไลน์นะทำให้ผมเนี่ยอาจจะทำช้าอาจจะอัพลงช้าหน่อยนะครับ แต่ก็รอดูก็ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
All together, we gonna say your way. Da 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 da. We are so proud. We shall win. I love you, love you. Let's.